โอเคครับผมก็ต้องขอ Good Morning วัยรุ่นอเมริกาทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง noisuk ch นะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมเตอร์คนเดียวคนเดิมเพิ่มเติมนะครับวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Line Ranger เช่นเคยนะครับวันนี้เราก็จะมาสุ่มหาตัวโคโลโบเอมิเลียหรือโคโลโบรีซีโร่นั่นเองนะครับผมก็จะทำการเก็บให้ครบทุกตัวนะหวังว่าจะได้ครบทุกตัวนะคนดูก็ไม่ครบก็ไม่เป็นไรนะแต่ว่า เก็บให้ครบแล้วกัน หวังว่าเอาสักตัวคู่เทพก็ได้คนดูนะ เอาเอมิเลียแรมแล้วก็เลมนะสามตัวนี้ก็ได้นะคนดู เนื่องจากเบียร์ทิสมันก็ไม่โหดเท่าไหร่นะแต่ว่าถ้าครบก็ราคามันจะยิ่งพุ่งนะคนดูโอ้โหตึงเลยฮะ โอเคครับคนดูเราไปสุ่มกันเลย let's go ก็วันนี้มี ตู้คู่เทพมานะวันศุกร์ ตอน 10 โมงนะแต่ว่าผมมาสุ่มตอนประมาณบ่ายโมงนะโอเคไปกันเลย let's go ก็กดยกเลิกไปนะหน้าที่ผมเข้าเกมมาก็เป็นหน้าเอมิเลีย8ดาวนะ ผมหวังว่าสักตัวละกันรอบแรกนะ ไปเลยด้วยบุญบารมีที่ไอเตอร์มีทั้งหมดส่งผลไอเตอร์เปิดกาชาได้ด้วยเถิดโป้งโอ้โหเห็นสีฟ้าๆนึกว่าเลมว่ะบาวซอรัสฮะโอ้โหแม่มดโอ้โหดัมปี้ น้องชายอุ้ยเฮ้ย คนดูเลมฮะโอ้โห มาเลยว่ะรอบแรกก็ได้เลยว่ะเฮ้ย ตึงไปป่ะโอ้โหไซมอนโอ้โห ตัวตึง8ปีก่อน โอ้โหบาวตัวตึง2ปีก่อนโอ้โหโคนี่โอ้โหได้เลมเว้ยรอบแรกยังดีฮะได้เลมนะก็ได้แปลว่าตอนนี้ผมได้คู่เทพแล้วนะ2ตัวเอมิเลียกับ เลมนะ อ๋อโอเคครับอีกรอบนึงผมหวังว่าจะได้เบียร์ทิสไม่เบียร์ทิสก็หัวชมพูชื่ออะไรวะชื่อแรมนะ อ๋อมันชื่อเลมแรมนะแฝดกันหรือเปล่าน่าจะแฝดนะ โอเคไปกันต่อเลยฮะ300 ruby นะ โอเคก็ ID นี้ผมก็เคยเปิดไป 1,500 ruby ตอน ต้นเดือนนะ ก็คือผมเพิ่งเก็บครบฮะ โอ้โห7ดาวเฮ้ยเกินไปเป้า โอ้โห มูนผู้มีเครา โอ้โห โอ้โหตัวตึง8ปีก่อน โอ้โหตัวตึง8ปีก่อน โอ้โหตัวนี้ก็โหดอยู่นะแต่ว่าไม่ค่อยเท่าไหร่นะคุณดูถึกเกิน โอ้มีแต่เซลลี่กับมูนว่ะเอ้ยไม่ใช่เซลลี่กับมูนมีแต่โคนี่กับมูน โอ้โหพูดปุ๊บออกปั๊บเลย โอ้โหหมดแล้วว่ะโอ้โหคนดู โอ้ท้อฮะ โอเคไปดูที่ทีมก่อนว่าตอนนี้เราได้ตัวอะไรมาบ้างนะผมก็ได้ ตัวเลมกับเอมิเลียมาแล้วนะ2คู่เทพนะ ก็อันนี้มันป้ายม่วงก็ราคาเท่าไหร่อะคนดูใครรู้ก็คอมเมนต์บอกผมด้วยละกัน เนี่ยป้ายม่วง S Master 44 นะ โอเคก็มาสุ่มตู้การันตีกันเลยละกัน โอเคผมหวังว่าจะได้ตัว ไม่เบียร์ไม่เอาตัวซ้ำนะก็คือขอเบียร์ทิศไม่เบียร์ทิศก็ตัวเลมนะ เอ้ยแรมนะแรมนะหัวชมพูโหชื่อก็สับสนมั่วไปหมดเลยโป้ง โอ้โหได้แรมจริงด้วยป่ะคนดูผมเห็นคนอื่นสุ่มตู้นี้ก็ได้แรมกันนะแปลว่าโอกาสมัน 99.99% หรือเปล่าฮะ ตึงไปหรือเปล่าโอเคแปลว่าตอนนี้ผมก็ได้มา3ตัวแล้วนะคนดูก็คือโคโลบูนี้ก็ขาดแค่เบียร์ทิศตัวเดียวนะไอตัวนี้ก็มาจากเรื่องนี้เหมือนกันนะไม่รู้ชื่ออะไรนะคนดู แปลว่าตอนนี้ผมขาดแค่เบียร์ทิศคนดูว่าผมควรหาไหมคนดูใครว่าผมควรหาก็คอมเมนต์ไว้เลยนะก็คือผมจะเหลือตัวอีกไว้20ตัวนะผมควรสุ่มหาเบียร์ทิศดีไหมคนดู คอมเมนต์บอกผมหน่อยละกันนะมันก็ตัวมันไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่าถ้าอยากเก็บครบเป็นคอลเลกชันก็ถือว่าคุ้มอยู่นะคนดู แต่ว่าผมจะตัดสินใจไม่ได้หรือว่าจะรอแสงมืดอะไรโอเค ก็ไปตะลุย PVP กันต่อเลยละกันนะคนดูก็ไปตัดภาพไปที่ PVP ID หลักของผมเลยนะไป let's go โอเคครับคนดูแล้วก็ตัดภาพมาที่ ID หลักของผมเลยนะครับก็มาอยู่ที่ตัว U ตัวไลท์ของผมเองนะคนดูก็คือ U98 นะโอ้โหตกเพชร1เลยฮะโอ้โหโดนตีอ่ะโอ้โห เกินปุยมุ้ยถ้าใครผมเจอผมในลีกก็อย่าตีผมนะชื่อเตอร์001นะ โอเคครับทีมแรกมาลุยเลยฮะ ก็คือรอบนี้ผมว่าเดือนนี้ผมว่าเจอแบบลีกเทียมเยอะนะก็คือแบบคนที่เขาไต่ขึ้นมานะก็คือแบบไม่ใช่ลีกเพชรหนึ่งแบบตึงๆนะก็คือแบบเขาไต่ขึ้นมาประมาณนี้คุณดูก็คือโอ้โหไม่วิ่งเร็วจังวะเฮ้ย เซรีอะไรอะกระปูอะโอ้โหวิ่งเร็วจัดเลยโอ้โหกับโทวัสด้วยนะ โอเคครับตอนนี้ทีมเราก็เริ่มสร้างกลุ่มได้แล้วนะทีมผมที่มีตึงๆอยู่ก็บากิตัวเดียวฮะแบกทีมสุดละตอนเดือนนี้ผมก็จะตามล่าหาเอมิเลียเหมือนกันนะคุณดูก็คือผมจะเอาถ้าผมได้เอมิเลียผมก็จะถอดตัว ตัวไหนดีอะคุณดู อาดัมหรอ หรือว่ามูนดีวะคุณดูน่าจะถอดโพไซดอนออกนะน่าจะถอดโพไซดอนออก ใช้จระเข้ไปก่อนละกัน เนื่องจากโพไซดอนมันไม่ทะลุนะ โอเคครับก็ตอนนี้ชิวๆนะโอ้โหสายเติมด้วยว่ะคุณดูดูดิมีป้อมหมีด้วย ผมยังใช้ป้อมฟรีอยู่เลยฮะแลกจากไอ้ร้านค้ากิวว่า โอเคโอ้โหขึ้นเพชรหนึ่งแล้วมาดูเกียร์เขาหน่อยละกัน ผมว่าน่าตึงอยู่นะโอ้โหเกียร์7ดาวเยอะกว่าผมอีกอุ้ยมีเกียร์โดนแน่นอนด้วยคนดูเขาใส่บาล็อกนะ เนี่ยอุ้ยมันอะไรอะโซ่ของคุราปิก้าเลยอะจากเรื่อง Hunter x Hunter อะ อันนี้น่าเป็นหูฟังหรือเปล่าไม่รู้ว่าคนดู โอเคครับไปกันต่อเลยฮะ โอ้โหทีมนี้มีเจสกับบาล็อกว่ะสู้ไหมวะเตอร์สู้ละกันแต่ว่าเขามีตัวบินว่ะต้องเปลี่ยนทีมหน่อย โอเคทีม2ไปละกันตัวกันบินผมยังไม่ max เลยนะขี้เกียจปั้น max ฮะเปลืองกบ รอแบบสุ่มได้เยอะๆก่อนครับปั้น กินน้ำหน่อยละกันคอแห้งฮะ โอ้โหต่อเลนโอ้โหมันทีมเขาโอ้โหยิงแรงจังวะเฮ้ย โอเคครับบากิสู้เขาลูกพ่อนี่อุ้ยทีมเขาโดนอะไรสตันวะน่าจะหนอนแสงผมหรือเปล่าโดนใบไปดิ โอเคฮะอุ้ยเกมนี้ไวว่ะโอเคครับก็จบไปแบบชิวๆแล้วกัน โอเคไปดูเกียร์เขาหน่อยละกันคุณดูผมว่าเกียร์น่าจะตึงอยู่นะ โอ้โห เกียร์แม่งตึงกว่าเตอร์อีกดูดิเกียร์โดนแน่นอนอะแบบของจันทราเดือนที่แล้วนะ อ๋อแต่ว่าอีกทีมหนึ่งเกียร์เขาไม่ค่อยมีเกียร์คริสต์มาสผมว่าเขาน่าเก็บบี้รอคริสต์มาสแน่เลย โอเคไปกันต่อเลยฮะ โอ้โหทีมนี้นะไม่สู้นะตัวบินแม็กเราไม่สู้นะ โอเคทีมนี้ก็เอมิเลีย2ตัวเลยนะโอเคไปเปลี่ยนทีมแล้วลุยกันเลย โอเคแล้วทีมนี้ก็เขาน่าจะไต่ขึ้นมาเหมือนกันนะคุณดู โอ้โหในทีมเขาวิ่งไวกันจังวะเขาน่าจะ buff วิ่งจากตัวอะไรดาวินชีเหรอ ไม่รู้ว่าคุณดูแต่วิ่งโคตรไวเลย ดูทีมแล้วนะยังไม่ใบนะ โอ้ย skill เอมิเลียเหมือนไดมอนด์เฮดเลยนะคุณดูไอ้น้ำแข็งสีเขียวอะ ถ้าในเรื่องเบนเทนอะไดมอนด์เฮดอะโอ้โหโคตรเท่เลยอะ ดูดิดูดิ ดูอุ้ยโดนอะไรวะนั่นตายกันนะ ไม่ใช่โพไซดอนอะตัวไหนไม่รู้อะ ผลักกระเด็นไป อู้โพไซดอนเราก็แรงเหมือนกันนี่ว่าโอเคอันนี้ก็ชิวๆนะ ยังไม่เจอตึงๆเท่าไหร่เลยอะคุณดูเฮ้ย ดูเกียร์เขาหน่อยนะคุณดู โอ้โหแม่เขามีเกียร์จันทากันหมดเลยว่ะคุณดูดูดิเกียร์โดนแน่นอนอะ โอ้ยเตอร์ท้อว่ะเตอร์ไม่มีสักทีเลยอะ <laughs> โอเคไปกันต่อฮะ อุ้ยเจอทีมนี้ว่ะบาวกับโอ้โหไม่ใช่บาวเลยบาวล็อกกับเจแสงกับเอมิเลีย ผมว่าทีมนี้มีโอกาสแพ้สูงนะ เพราะว่าทีมผม ไม่มีอะเขาเรียกว่าไม่มีแบบมีแต่ตัวธาตุมืดแล้วก็ไม่มี damage ธาตุแสงไปหักล้างกับเขานะโอ้โหเปิดมา ดูเขาแช่น้ำแข็งเลยอะดีนะบากีผมไม่โดนนะบากีผมก็ต้านทานน้ำแข็งนะ โอเคไปเลยโอ้โห ทำไมทีมเขาแรงจังวะโอ้เจมมี่แล้วเสกดีอยู่นะ แต่ว่าทีมเรายืนไม่ได้ดูดิคุณดูนะ ตัวแสงมืดผมนะด้านหลังจะแบบยืนไม่ได้เลยนะอู้เขามีอนูบิสด้วยว่ะลืมดูว่ะ ดูดิโคตรถึกเลยอ่ะดูเขาสร้างแซลมอนมา แซลเขาเรียกอะไรว่าแซลมอนเหรอ <laughs> เขาเรียกซัมมอนเลยเต้ไม่ใช่แซลมอนเอ้ยไม่หิวแล้วดูทรงมันสร้างแซลมอนมาดูดิทีมผมยืนยิงไม่ได้เลยอ่ะ โอ้โหไอ้อยากหาแซลมอนอยู่เลย <laughs> หาจริงป่ะไอ้คีดูดิคุณดูยืนไม่ได้เลยอ่ะทีมผมอ่ะ เฮ้ย โอ้โหยอมละกันตอนนี้แต่ยอมละ ดูดิทั้งเพิ่มแร่แล้วก็ยืนไม่ได้เลยอ่ะโดนแซลมอนเข้าไป เฮ้ย พัดไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวยังสู้เฮ้ย โอ้โหแช่มแข็งเลยดูคนดูจังหวะนี้นะ ปูมโอ้โหกดโล่โคตรตรงจังหวะเลยบอทก็โหดเกินเฮ้ย ดูดิ ใครจะไปสู้แล้วเฮ้ยเจอทีมแบบนี้เนี่ย ปล่อยตัวโคตรไวเลย เขามีตัว reset skill ไหมมีนี่หว่าบากิ ตึงเกินนะเตอร์สู้ไม่ไหวแล้วเตอร์ยอมแพ้ละ อู้เอมิเลียปล่อยตัวโคตรไวเลยคุณดูดิ เอ้ยเตอร์ต้องหาแล้วเอมิเลีย โอเคสู้ไม่ไหวครับยอมไปฮะดูเกียร์เขาหน่อยละกัน ดูเกียร์ของพี่หานหน่อยเฮ้ยพี่ผมขอโทษแล้วกันพี่ โอ้เกียร์เขาไม่มีเกียร์โดนแน่นอนแล้วแต่ว่าโหดจริงนะยอมรับเลย เอมิเลียเขาปล่อยตัวไวนะคุณดูดิ แต่ว่าเกียร์เขามีคริสต์มาสนะก็ถือว่าตึงนะโอเคไปกันต่อเลยคุณดู มาเจอพี่อะไรไอไคยี่ยูอะไรเนี่ยทีมนี้ไม่มีเอมิเลียนะเจอกันหน่อยละกันพี่ มันต้องเจอกันหน่อยพี่โอเคผมจะปล่อยนอนแสงไปก่อนนะให้ไปกันนะปุ้มไม่รู้ไปหรือเปล่าไม่ไปนะ โอ้โหบางทีเขาวิ่งไวกันหมดเลยนะผมสู้ประมาณ5ทีมก็วิ่งไวกันหมดเลยนะหรือว่าทีมเราไม่วิ่งเลยวะคุณดู <laughs> เอ้ย โอ้เฮ้ยโอ้ยโดนไปดีโดนไปดี โดนโพไซดอนเดินไปดีโพไซดอน อุ้ยโพไซดอนเขาก็แรงเหมือนกันนี่ว่า ไปดีเฮ้ยไปดีเฮ้ย โอ้โหเจมืดเมฆเสกเลยว่ะตอนนี้ โอเคกดโล่ไปก่อนละกัน โอ้โหโอ้โหโดนใบอยู่นะโดนใบอยู่นะ โอ้โหเขากดน้ำแข็งว่ะตายแล้วตายแล้ว โอเคบากิเริ่มไม่โดนนะไปบากิเราสู้กันต่อโอ้โหทีมเขาหายเหมือนกันวะ โอเคโอเคโอเคโอ้โหเจมืดเสกโคตรดีอะเมื่อกี้ โอเคน่าจบแล้วนะคนดูโอ้โหจบไปแล้วฮะโอเคใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับ โอเคคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันซีบอย ครับสำหรับใครที่เข้ามาใหม่ฝากกดติดตามฝากกดถูกใจฝากกดกระดิ่งฝากกด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับจุ๊บๆอันแน่ยังไม่กดกันละสิฝากกดด้วยครับเพื่อนๆเราก็จะเข้าสู่100,000 ล้าน subscribe ด้วยนะครับฝากด้วยครับเพื่อนๆฝากกดถูกใจฝากกดไลค์ฝากกดอะไร